เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดประทับใจในวงการนางงามเลยก็ว่าได้สำหรับสาวหน้าหวาน นาฟ ฉัฐนันท์ เถาสิริพันธ์ หลานสาวคนสวยของแพทณปภา ที่ล่าสุดสามารถสานฝันของตัวเองและคุณพ่อได้สำเร็จ โดยการคว้ามงกุฎ Miss Universe ปัตตานี 2025 มาครองได้อย่างสวยงาม ก่อนหน้านี้หลายคนคงจำได้ว่า นาฟเคยลงประกวด Miss Grand สระบุรี 2025 แต่ด้วยปัญหาสุขภาพทำให้ต้องถอนตัวไปกลางคัน แม้วันนั้นจะเป็นวันที่เธอต้องยอมถอย แต่วันนี้นาฟกลับมาอย่างแข็งแรง พร้อมหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น บนเวที Miss Universe ปัตตานี 2025 นาฟทำได้สำเร็จในที่สุด และจะได้เป็นตัวแทนสาวงามจังหวัดปัตตานี ขึ้นเวทีใหญ่ Miss Universe Thailand 2025 ซึ่งแฟนๆ ต่างตื่นเต้นและพร้อมส่งแรงใจเชียร์กันแบบสุดตัว ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพลงโซเชียล พร้อมแคปชั่นสุดซึ้งภาษาอังกฤษว่า "From dreams to destiny, I woke up today wearing not just a crown but purpose" หรือที่นาฟแปลไว้ว่า จากความฝันสู่โชคชะตา วันนี้ฉันตื่นมา โดยไม่ได้สวมแค่เพียงมงกุฎแต่สวมด้วยจุดมุ่งหมาย บอกเลยว่าคอมเมนต์ใต้โพสต์แน่นไปด้วยคำยินดี ทั้งจากเพื่อนๆในวงการและแฟนคลับที่ติดตามมาตลอด เส้นทางสู่จักรวาลของนาฟเพิ่งจะเริ่มต้น และเชื่อเลยว่าด้วยพลังใจที่เกินร้อยแบบนี้ เราคงจะได้เห็นเธอเปล่งประกายบนเวทีใหญ่ อีกไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ